ในโลกการเงินมีตระกูลหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าควบคุมชะตาของยุโรป ตระกูล Rothschild เรื่องราวจากร้านแลกเหรียญเล็กๆ ในย่านยิวส์สู่อาณาจักรธนาคารข้ามทวีป ใครกันที่ปูรากฐานความมั่งคั่งที่สั่นสะเทือนประวัติศาสตร์โลก และเขาใช้กลยุทธ์ใดในการสร้างตำนานแห่งการลงทุน มาพบกับประวัติและจุดเริ่มต้นความสำเร็จของชายที่ชื่อว่า Mayer Amschel Rothschild เมเยอร์ อัมเชล รอทไชลด์เกิดในปี หนึ่งเจ็ดสี่สี่ ที่แฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี เขาเริ่มต้นจากการขายเหรียญหายากให้แก่ชนชั้นสูง และนี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการซื้อขาย แต่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างเครือข่ายความไว้วางใจที่เมเยอร์สร้างขึ้น ด้วยความที่เมเยอร์เป็นชายที่มีความสามารถในด้านของการเงิน เขาถูกให้เป็นผู้จัดการการเงินให้กับเจ้าชายวิลเฮล์มแห่งเฮลส์หนึ่งในผู้ที่มั่งคั่งที่สุดของยุโรป และเงินทุนมหาศาลก้อนนี้คือจุดเริ่มต้นของตระกูลรอทไชลด์ จุดเปลี่ยนที่ทำให้ตระกูลรอทไชลด์กลายเป็นมหาอำนาจทางด้านการเงิน คือการที่เมเยอร์ส่งลูกชายทั้งห้าไปจัดตั้งธนาคารทั่วเมืองใหญ่ของยุโรป โดยแต่ละสาขาถูกเชื่อมโยงกันผ่านระบบการสื่อสารที่รวดเร็วที่สุดก่อนยุคโทรเลข ทำให้พวกเขารู้ข่าวสงครามเศรษฐกิจก่อนรัฐบาลเสียอีก โดยหลักคำสอนของเมเยอร์คือข่าวสารเร็วคืออำนาจ จึงได้วางโครงสร้างระบบการสื่อสารที่เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในยุคสมัยนั้น ลูกชายคนสำคัญที่สุดคือเนธาน เมเยอร์ รอทไชลด์แห่งลอนดอน ในปี หนึ่งแปดหนึ่งห้า เมื่ออังกฤษกำลังเผชิญหน้ากับนโปเลียนโบนาปาร์ตที่วอเตอร์ลู รัฐบาลอังกฤษต้องการเงินมหาศาลเพื่อใช้ในการทำสงคราม และใครกันที่กล้าปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลอังกฤษ แน่นอนครับ คือตระกูลรอทไชลด์ด้วยระบบการสื่อสารที่รวดเร็ว ทำให้เนธานได้ทราบข่าวชัยชนะของอังกฤษก่อนรัฐบาลเสียอีก และนี่คือจุดเริ่มต้นตำนานแห่งการลงทุนครั้งสำคัญของตระกูลรอทไชลด์ เรื่องเล่าคือเนธานใช้กลยุทธ์ในการปล่อยข่าวลือว่ากองทัพอังกฤษพ่ายแพ้ ทำให้ราคาพันธบัตรในช่วงณเวลานั้นถูกเทขายจากนักลงทุนและประชาชนด้วยความหวาดกลัว จนทำให้ราคาพันธบัตรอังกฤษถูกปรับตัวลงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ตระกูลรอทไชลด์จะทำการกว้านซื้อพันธบัตรอังกฤษในราคาที่ต่ำ และในเวลาหลังจากนั้นประชาชนและนักลงทุนก็ได้รับข่าวสารความเป็นจริง ว่ากองทัพอังกฤษได้รับชัยชนะจากสงครามในท้ายที่สุดทำให้ราคาพันธบัตรที่ตระกูลรอทไชลด์ได้กว้านซื้อในราคาที่ต่ำ ปรับตัวพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาล และนี่คือจุดเริ่มต้นการทำกำไรครั้งยิ่งใหญ่ของตระกูลรอทไชลด์และด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้ตระกูลรอทไชลด์เป็นผู้ทรงอำนาจที่สุดในตลาดลอนดอน แม้นักลงทุนบางกลุ่มได้กล่าวว่าเหตุการณ์นี้ถูกขยายเกินความเป็นจริง แต่ที่แน่ ๆ เลยครับ ตระกูลรอทไชลด์ก็เป็นหนึ่งในตระกูลที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังรัฐบาลของอังกฤษจนได้รับชัยชนะ ภายหลังสงครามตระกูลรอทไชลด์ไม่ได้เพียงแค่ปล่อยกู้ให้กับรัฐบาล แต่ยังเป็นผู้บุกเบิกโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นรถไฟ พันธบัตรระหว่างประเทศ และโครงสร้างพื้นฐานหลักอีกมากมาย พวกเขาเปลี่ยนแปลงวงการระดมทุนของโลกตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดหรือผสมเรื่องเล่า ตระกูลรอทไชลด์ก็ได้สร้างตำนานที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ และนี่คือสิ่งที่นักลงทุนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในยุคนี้ หนึ่ง. ใครคือผู้ถือข่าวสารที่รวดเร็วที่สุดคือผู้ชนะ สอง. เครือข่ายคือทุกสิ่ง เมเยอร์ได้วางเครือข่ายในเมืองใหญ่ทั้ง ห้า ของยุโรปทำให้การสื่อสารและระบบการควบคุมในด้านของการเงินเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วที่สุดในยุคสมัยนั้น สาม. ความน่าเชื่อถือหรือเครดิต คือทุนที่แท้จริง รัฐบาลอังกฤษสามารถที่จะฝากอนาคตไว้กับตระกูลรอทไชลด์เพราะความเชื่อและเครดิตในด้านของความมั่งคั่ง และนี่คือเรื่องราวที่ประวัติศาสตร์ได้ถูกจารึก และกล่าวขนานนามว่าเป็นสุดยอดแห่งการลงทุนครั้งใหญ่ของโลก นี่คือจุดเริ่มต้นของต้นตระกูลที่ชื่อว่ารอทไชลด์และพบกันใน episode ถัดไปของ Investory by Mozart Trading Club แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ หลาย ๆ คลิปวิดีโอนะครับ ผมก็ได้ทำการอัปเดตข่าวสารให้กับพี่บินเพื่อนเนาะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ ไอเดียหรือมุมมองที่เราอยากจะให้ผมเนี่ยได้เสนอไอเดียบางอย่างมาให้กับพี่บินเพื่อนนะครับ ยินดีเลย